เต็มคาราเบล เต็มคาราเบลครับ เรียบร้อย จบไปอีกหนึ่งงานครับผมคอกซิ่งช่างหนุ่มครับผม ใบนี้เต็มคาราเบลเลย อย่างแจ่ม นี่ครับ หัวซิ่งลายซิ่งนะครับคอกบรรทุกหนักนะครับแต่ว่าเป็นหัวซิ่งนะใบนี้ อย่างแจ่มเลย ท่านใดมองหานะครับผมคอกซิ่งนะครับ ร้านช่างหนุ่มนะครับผม ร้านสิริรุ่งเจริญการช่างครับอยู่รังสิตนะครับผม ท่านใดมองหาก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม หน้าเฟซหน้าเพจติดต่อเข้ามาได้เลยหรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะ ศูนย์ แปด แปด หก สาม สอง เก้า สาม เก้า เจ็ดนะครับผมช่างหนุ่มนะครับช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับผมแต่ว่า ทำ คอกซิ่งตู้ซิ่งนะครับผมท่านใด สนใจหรือมองหาอยู่นะนี่ จัดได้เลยครับเต็มคาราเบลครับนี่ โคตรแจ่มครับผมนี่ นี่ ข้างหลังครับข้างหลัง อย่างแจ่ม สุดครับผม คอกซิ่งช่างหนุ่มครับสุดจริงครับผม เอ เต็มคาราเบล นี่ สุดครับ